สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอันอันขายฟอร์ด Channel นะคะ วันนี้อันพามาพบกับ Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็น Wildtrak เกียร์ หก speed นะคะ จับคู่กับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ พร้อมกับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ แค่สีลูกค้าก็สงสัยแล้วนะคะ ว่าทำไมสีเทาแลมโบถึงมาอยู่ในรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ wrap สีเทาแลมโบทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ชุด Victor ด้วยนะคะ ซึ่งการใส่ชุดแต่ง Victor เราก็ทำการ wrap ชุดแต่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ ที่เด่นๆของตัวชุดนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า ford นะคะ แบบฮิตนะคะ ตอนนี้จะฮิตแบบนี้มากนะคะ ซึ่งจะมีตัวคลิปสีแดงสีน้ำเงินนะคะ ตรงคำว่า Ford เป็นไฮไลท์นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดของ Victor นะคะ ที่ทำการ wrap นะคะ สีเทาแลมโบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ในรุ่นของตัว Wildtrak ก็คือไฟหน้าเป็นออโต้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ไฟตัวนี้ไม่ใช่ไฟหลอกนะคะ เป็นไฟจริงนะคะ กลางคืนก็จะสว่างนะคะ จะเปิดพร้อมกับไฟหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ลูกค้านะคะให้เปลี่ยนแม็กยางนะคะ ปกติแล้วตัวแม็กของตัว Wildtrak เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นสีเทาเทาเอ่อเทาเกๆนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยางของ TOYO นะคะ TOYO AT นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้รถนั้น เขาเรียกว่าวิ่งมันจะเงียบกว่าตัว อาร์ ที ซึ่งตัว อาร์ ที เนี่ยดอกยางเขาจะใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหารถที่แบบ อาจจะวิ่งเงียบกว่ายิ่งเงียบกว่าตัวยางที่มันดอกใหญ่ๆค่ะ ก็แนะนำตั้งแต่โตโยนะคะ แล้วก็เป็น บี เอฟ Footbridge ขึ้นไปนะคะ มันก็จะทำให้ตัวรถเข้าห้องผู้โดยสารเนี่ยเงียบ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ติดคิ้วกันสาดนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อ เป็นเซตของตัว Victor นะคะ ขนาดก็อยู่ประมาณ หก นิ้วนั่นเองนะคะ สีที่เรา wrap นะคะ เป็นเกรดเดียวกับพวกซุปเปอร์คาร์เลยนะคะ ลูกค้าดูความเนี้ยบของสีที่เราทำเราทำการ wrap นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ชิ้นส่วนของตัวรถที่อาจจะมีตัวคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่ให้แบบเนียบเลยนะคะ เป็นเกรดเดียวกับซุปเปอร์คาร์เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะ wrap นะคะ ก็คือสามารถแจ้งอันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ราวหลังคานะคะราวหลังคาสีเดิมเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ อันนี้ก็ wrap เป็นเทาเหมือนกันให้มันคุมโทนนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวครอบก็ติดให้เหมือนเดิมนะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เปลี่ยนจาก sport bar นะคะ เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะของตัว Outlander นะคะ ซึ่งมีไฟดวงที่สามด้วยนะคะ แล้วก็ไฟถอยหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มแสงสว่างนะคะในการถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะคะ ด้านท้ายของลูกค้าคันนี้นะคะ จัดหนักนะคะ เพราะว่าใช้เป็นกันชนเหล็กนะคะของตัว Hamer นะคะ พร้อมกับตัวรากจูงแล้วก็ไฟถอยนะคะ ตัว ชุดแต่งของ Hamer นะคะ ราคาก็จะ สูงนิดนึงนะคะ แต่ก็ด้วยคุณภาพนะคะของตัวยี่ห้อเขานะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับกล้องเนาะแล้วก็ฝาท้ายก็จะเป็นแบบฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ กระบะท้ายก็มีในส่วนของตัวปลั๊กเสียบแล้วก็ตัวแปลงให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวราคาคุ้มค่ามากนะคะ เพราะมันจัดโปรอยู่เนาะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพราะปกติราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งลดราคามาเนี่ยก็จะทำให้มันวัดกับตัว เอ็กซ์ แอล เอส กับตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็คือเป็นราคาที่น่าจับต้องณตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าออปชั่นภายในคุ้มค่ามากรวมถึงช่วงล่างนะคะ ลูกว่าช่วงล่างรวมถึงด้านในนะคะ พวกอุปกรณ์เทคโนโลยีการขับขี่ หรือว่าในส่วนของไฟเบรกมือไฟฟ้าหรือเบาะหนังนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะลูกค้าต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นอ่ะ เก้าเก้าเก้า นะคะ อาจจะได้ไม่ไม่ได้อยู่นานทุกเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะตัว Wildtrak นะคะ ตัวที่รีวิวนะคะ หรือว่ารถ Ford นะคะ รุ่น Ranger หรือ Everest นะคะ ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาหาอันได้นะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโปรโมชั่นแต่ละรุ่นได้เลยนะคะ หรือเข้ามาหาอันได้ที่ Ford ไอ เมราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้อันนะคะ เพื่อให้อันทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับลูกค้าไหนที่อยากจะให้อันทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์ได้เลยหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะคะสำหรับนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ